สองทายาทนุ้ยสุจิรา วาสนาดีย่าสร้างโรงเรียนให้ หลังจากที่นุ้ยสุจิราที่ได้แต่งงานกับครอบครัวของสามีปอนชยพลหนึ่งในเศรษฐีตระกูลดังก็ได้ให้กำเนิดทายาทด้วยกันสองคนอย่างน้องระดาและน้องระพีที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวของสามีก็ได้สร้างโรงเรียนระดับนานาชาติมูลค่ากว่า หนึ่งจุดสอง พันล้านซึ่งภายหลังนุ้ยสุจิราพร้อมครอบครัวก็ได้ตัดสินใจให้น้องระดาและน้องระพีเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แถมเป็นนักเรียนรุ่นแรกที่ประจวบเหมาะกับเปิดโรงเรียนพอดีซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เป็นของอาจารย์มาริกาธรรมวัฒนะแม่ของสามีนุ้ยสุจิราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทายาทตัวน้อยของตระกูลอย่างน้องระดาและน้องระพีซึ่งเป็นหลานแท้ๆได้เข้าเรียนที่นี่พร้อมๆกับทายาทบุตรหลานของผู้ปกครองที่สนใจทางนี้นุ้ยสุจิราก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าจุดประสงค์ของการสร้างอาจจะไม่ถึงกับเป็นการรอรับขวัญหลานแต่มันเป็นจังหวะที่มาตรงกันพอดีและที่คุณแม่สามีตัดสินใจเปิดโรงเรียนก็เป็นที่ตรงนี้เป็นของครอบครัวอยู่แล้วประจวบกับคุณแม่ก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือในมหาวิทยาลัยด้วยความจริงตอนที่กำลังตั้งท้องน้องระดาก็ยังหาที่เรียนกันอยู่เลยส่วนเรื่องที่มีคนมองว่าแค่มีลูกก็ต้องเปิดโรงเรียนให้ทายาทดูแล้วโอเวอร์เกินไปหรือเปล่าเจ้าตัวก็เผยว่าไม่ได้ขนาดนั้นเกินไปแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันที่พูดว่าไม่โอเวอร์ก็คือการทำโรงเรียนไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้เพราะต้องเขียนหลักสูตรและยังต้องผ่านการพิจารณาจากกระทรวงศึกษาธิการก่อนด้วยมันไม่ง่ายเลยเราไม่ได้หมายความว่าพอคุณแม่มีหลานแล้วก็อยากจะเปิดโรงเรียนให้หลานเลยเดี๋ยวอายุสิบแปดจะเปิดมหาวิทยาลัยให้หลานอีกก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่มันเป็นความประจวบเหมาะของคุณแม่กับอาจารย์ที่เป็นประธานของหลักสูตรมากกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวรูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ